สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับปอโปเทล่านะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมอัดวิดีโอเกมวิดีโอหน้าจอนะครับผมโปรแกรมดีๆ ชื่อว่าโปรแกรม Shadow Play นะครับผม ถามว่า มันดียังไงนะครับ เราต้องมาดูด้วยกันนะครับ ขั้นแรกนะไปที่เว็บ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ข้างล่างใต้ description นะครับผม ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าโปรแกรม Shadow Play เนี่ยเป็นของค่าย GeForce นะครับหรือ NVIDIA นั่นเองสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอของ ADM หรือค่ายอื่นนะครับค่ายแดงเลยเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้นะครับผมก็ต้องขอโทษมาตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นเฉพาะของ NVIDIA นะครับที่ใช้ได้พวก GTX นะครับแล้วก็ต้องเป็นรุ่นที่ 600 ขึ้นไปนะครับผม GTX 610 650 อะไรพวกนี้ครับขึ้นไปก็จะใช้ได้นะครับผมต่ำกว่า 600 ใช้ไม่ได้นะครับ 500 ก็ใช้ไม่ได้มาถึงขั้นแรกครับก็กดดาวน์โหลดไปครับดาวน์โหลดมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดกดลงอะไรเสร็จหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับมันจะขึ้นว่า GeForce Experience นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับนี่คือหน้าต่างของNVIDIA GeForce Experience นะครับมันจะเป็นพวกเป็นโปรแกรมของ driver แบบทำให้เกมปรับภาพเกมดีขึ้นเล่นลื่นขึ้นเป็น driver การ์ดจออะไรพวกนี้นะครับ เชื่อมต่อเมาส์จอคอมอะไรพวกนี้ ทั่วไปนะครับผมแล้วเรามาดูที่มุมด้านขวาบนนะครับผมข้างๆ login ก็คือโปรแกรม Shadow Play ครับผม กดไปครับ นี่คือหน้าต่างของ โปรแกรม Shadow Play นะครับ อันนี้ผมเซตอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ตอนแรกมันจะเป็น อันนี้นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นสวิตช์ปิดอย่างนี้นะครับผม เราก็กดเปิดครับ โอเค พอเรากดเปิดมาใช่ไหมครับ ตอนแรก การตั้งค่ามันจะเป็น Shadow and Manual นะครับผม ถ้าเกิดอยากจะปรับแบบว่าอัดเกมหลาย ๆ นาทีนะครับผม ให้เราตั้งค่าเป็น Manual ครับผม อันที่3นะครับผม คือมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะกดปิดตอนไหน เราจะกดเปิดตอนไหนนะครับ อันนี้ความคมชัดของภาพก็เลือกตามความต้องการครับผม Low Medium High ตามความต้องการ ส่วน Audio ก็ถ้าอยากอัดเสียงไมค์กับเกมไปแล้วก็กดอันนี้นะครับ ส่วนอยากแค่อัดแค่เสียงเกมก็กดอันนี้ หรือไม่อยากอัดก็กดเปลี่ยนอันนี้ไปครับผม โอเคครับ เรามาดูที่ Setting กันบ้างนะครับ Setting ก็ อันนี้จะเป็น Camera นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใช้แล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ เราสามารถ ตั้งค่าให้ Camera มันคือกล้องโน้ตบุ๊กเราอะ มันอยู่ตรงส่วนไหนส่วนหนึ่งของจอนะครับ อันนี้ผมกด off ไปเพราะว่าผมไม่ต้องการนะครับผม ส่วนค่า APF นะครับ เราจะตั้งให้อยู่มุมไหนมุมหนึ่งของจอก็ได้นะครับ จะตั้งเป็นมุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้ ส่วนตัวผมตั้งไว้มุมขวานะครับ จะได้มองง่ายๆนะครับผม เรามาดูกันข้างล่างครับผม ข้างล่างก็คือปุ่ม Shortcut Key นะครับผม อันแรกก็คือ Save 5 นาทีสุดท้ายการ record นะครับ อันนี้ผมจะไม่เคยของใช้เหมือนกัน เรามาตั้งมาดูที่อันที่2ครับผม ก็คือปุ่มกดเริ่มกด record กับกดหยุดนะครับผม แล้วก็กด save ก็คือถ้ากดหยุดปุ๊บ มันก็จะ save ขึ้นมาทันทีเลย เราก็ กดคลิกครับ กดคลิกปุ๊บ แล้วก็เลือกปุ่มต้องการครับ สมมติเราอยากกดเป็นปุ่มเลข1ครับ เราก็กดเลข1 ปึ๊บมันก็จะกลายเป็นเลข1นะครับ แต่ผมขอตั้งกลับไว้เป็นเลขจุดแล้วกัน ผมตั้งเป็นจุดไว้จะได้กดง่ายๆนะครับผม โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นี่ก็คือ Save Location ก็คือหลังจากเราอัดเสร็จมันจะอยู่ตรงไหน เราก็ตั้งค่าตามความต้องการนะครับ ตามความชอบของเรา ก็เนี่ยครับมันจะขึ้นว่าเราจะเซฟตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับผม ส่วนตัวก็ผมก็เซฟไว้ตรงวิดีโอใน My Document นะครับผม โอเค แล้วถ้าถามว่า มัน ต่างจากโปรแกรม Frap ต่างกันยังไง ก็คือ เจ้าตัว Shadow Play เนี่ย มันจะกิน frame rate น้อยกว่า โปรแกรม Frap นะครับผม ก็คือหมายความว่ายังไงก็ถ้าเกิดเราแบบปกติถ้าเกิดเราใช้โปรแกรมยกตัวอย่างโปรแกรม Frap นะครับ ถ้าเราใช้ อัดปุ๊บจาก 60 fps มันจะอาจจะเหลือสัก 30 40 นะครับ แต่ถ้าเป็น ของ Shadow Play เนี่ยครับ มันจะลดไปเพียงนิดเดียวนะครับ ประมาณ 1 ถึง 2 หรือประมาณไม่เกิน 5 ครับผม ผมมีคลิปตัวอย่างให้ดูครับ เชิญชมคลิปตัวอย่างดูครับ
Justice reigns from above.
หลังจากที่ผมได้ไปลองอัดเล่นเกม Overwatch มาดูนะครับทำให้ผมได้รู้ว่าโปรแกรม Frap นั้นจะ FPS จะวิ่งอยู่ที่ 30 ต่อ 40 ส่วน Shadow Play จะวิ่งอยู่ที่ 60 ต่อ 70 นะครับผมสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ GTX รุ่นพวก GTX 600 ขึ้นไปนะครับผมก็ลองไปโหลดมาได้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆลงหน้าผมมีโปรแกรมอะไรจะมาแนะนำเพิ่มนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม